สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องตาลูชาแนลพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เข้าไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมยังอยากให้กับทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวของบุคลกากรทางการแพทย์นะครับที่ได้ออกมาขอร้องให้กับประชาชนทุกคนนะครับที่ต้องต่อสู้กับการระบาดของเชื้อโควิด19ในตอนนี้ คนก็ทราบนะครับว่าตัวเลขการติดเชื้อในแต่ละวันตอนนี้ยังมีแนวโน้มที่สูงข,ขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับทําให้ตอนนี้นะครับเราต้องช่วยเหลือกันนะครับต้องให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐในการป้องกันการระบาดของเชื้อโควิดสิในตอนนี้ซึ่งมีกลุ่มบุคคลุคลนหนึ่งนะครับที่ต้องทํางานหนักเป็นอย่างมากบางคนนะครับเราก็เห็นตามสื่อว่าต้องเป็นลมบางคนนะครับก็ต้องจากบ้านของตัวเองไป เนื่องจากม่อาก,กาศบ้านไปอาจจะเป็นการนําเชื้อเข้าบ้านบางคนนะครับก็ต้องทํางานทั้งกลางวันกลางคืนนะครับจนทําให้บางคนนะครับท้อหรือว่าตัดสินใจลาออกเรื่องราวที่ผมจะนํามาพูดคุยให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับในคืนนี้ก็คือเรื่องราวของบุคลากรทางการแพทย์น,นะครับที่ได้ออกมาเตือนได้ออกมาพูดคุยได้ออกมาส่งสารเกี่ยวก,กับสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด -19 ในตอนนี้ว่า เรานะครับต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่เพียงหน้าที่ใครหน้าที่คนใดคนหนึ่งนะครับแต่ต้องเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของทุกคนโอเคนะครับเราลองไปฟังความรู้สึกคําขอร้องคําเตือนของบุคลากรกลุ่มนี้ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรที่อยากจะขอร้องอยากจะส่งสารมาถึงพวกเราลองไปฟังดูครับสบายเนาะคลิปนี้อาจจะบทบึกใจผู้ใดหลายคน และอาจจะไปแตะต้องคิดใจไผยอันนี้หมอต้องขอโทษก่อนเนาะที่หมอมาเว้านี่เนาะเพื่ออยากจะเตือนและให้เห็นความสําคัญนํากันถ้าจะบอกว่าให้เห็นความสําคัญมันน่าจะบทบุกแล้วเนาะต้องให้เห็นความจําเป็นนํากันกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบันเป็นอย่างคือเว้าแวบนนั้นเนาะเขาเห็นนํากันสถิติเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้900้ยกว่าคนและเมื่อนี้อีกเนาะหนึ่งยกว่าคนสถิติการนอนเตียงอยู่ที่5 0 0 0ักว่าคน คิดกันดีๆเนาะมีคนที่กําลังนอนปิ้นป่วโควิดอยู่5 0 0 0ักว่าคนถามแท้ๆเฮาสี่เอาเตียงยังใส่มาให้กันนอนถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่คิดง่ายๆถ้าติดกันมือละพันคน10มือ10พันคนเิีเอาเตียงยังใส่มาให้กันนอน1เดือนผ่านไป30มสินคนเิเอาหมอเอาพยาบาลยังใส่มาปิ้นป่วกันเิเอาเงินเอายาใส่มใม้กันกินออกซิเจนเดีเฮาจะเอามาใส่มาให้กันหายใจ คิดนอกันดีๆตอนนี้พวกเฮาเองอยู่ในจุดที่กําลังเริ่มจะลําบากแล้วกาลังจะวิกฤตแล้วซัมผู้นาเฮามาเห็นการติดเสื้อภายในสุมโซนของเฮาเองนะเนาะเมื่อนนี้นนนนะขาลงมากัน14คนและใน14คนนี้มันอยู่แต่ละจุดแต่ละบ่อนแต่ละบ้านที่แตกต่างกันซึ่งไทม์ไลน์กระซับสวนอีกและสิ่งที่เป็นตาหน้าเศร้าใจไปนั้นแหละเป็นตานเมื่อสกำลังใจคืออย่างมีคนส่วนหนึ่งที่ติดเสื้อโดยการได้ไปสุมเซลกัน ไปสร้างสาร์ไปกินเหล้ากินเบียร์มวน,นซื่นเฮฮาเซยทังที่มีกฎระเบียบออกมาห้ามกันเอาแท้เอว่าเปนยังพากันฟื้นไปเฮ็ดเบื่งนำกันแม่เจ้าคือแพทย์หมอเขาไม่ได้นอนเฮืมาจากเดือนแล้วเขาอยู่ทางด้านหน้าเสียงในจิติดเสื้อจิตติด่อในบุหู้อันตรายอ้อมข้างทุกมือทุกวินาทีทุกลมหายใจศัต,ตูที่เขากาลังสู้อยู่แพทย์หมอสู้อยู่นี่คือเขาแนมว่าเห็นอะบบุหูมันจะเข้าดังเอาตอนใดมันจะติดตอนใดถ้าลองคิดเบื้งชีวิตเขาเจ้าเรานั่นเนี่บุมีค่าบ่ เรายังพากันมาเห็นแก้ตัวในการที่จะไปกินเหล้ากินเบียร์สร้างสารรค์เหฮาลองคิดดีๆในขณะที่เราเอกลังจะจับแก้วเบียร์ย่นลงไปแล้วมากินะส้ากเขา,าลองคิดดีๆเพราะว่าถ้าจะไปสร้างสารรค์แบบ่นะองนั้นเขาคิดถึงเขาเรานั้นเขาเจ้าบริยุกับบ้านบริยุกครอบครัวเขาเจ้าก็ะเมื่อยคือกันเขาเป็นคนคือกันเขาติดเสื้อมาเขาเจ้าเจ็บปินมาเขาเจ้าเสียชีวิตมาดีครอบครัวเขาภาชาวิศนุนี่กำลังมีคนหลายคนเสียสละเพื่อทุกท่านอยู่ สันทุกท่านเอเห็นคุณค่าของมันแน่นอนช่วยกันถ้ามันเกิดวิกฤตมาหรือมันมาทื่อกับคนที่เฮาฮักทืกกับตัวเองเฮาจึงจูู้้สึกละจจ้งู้สึว่าเออมันสาคัญได้มันจําเป็นที่ต้องช่วยกันถึงขั้นนั้นแล้วเฮาจึงจะมาตื่นตัวในการบอกตอนนี้มันเป็นสัญญาณที่กําลังเตือนทุกคนแล้วว่าทุกคนต้องช่วยกันทุกคนเห็นพฤติกรรมแบบเก่าๆยังเสือยังไม่สนใจไม่สนใจเขาจะห้ามอย่างเตือนอย่างนแน่นอนเลยมันจะเกิดกับพวกเฮาวิกฤตเกิดขึ้นบ่มีเตียงนอนและลําบากที่สุดเลย ถึงเวลานั้นมาเนาะเขาจะไปทูบกอื่นบได้มันเป็นย่นตัวพวกเขาเองแหละแล้วขอฝากแซ่เพื่อเตือนสติเนาะใจไหนมาก็ต้องขอทษอลาๆนี่นะครับก็คือความรู้สึกของบุคลากรทางการแพทย์น,นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์การการะบาดของเชือ้อโควิดสินะครับซึ่งหลายคนนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับก็รู้สึกว่าเรานะครับจะต้องตระหนักมากยิ่งขึ้นกับสถานการณ์ในตอนนี้ ซึ่งหมอนะครับได้ออกมาเตือนแต่ผมอยากจะบอกว่าเป็นคําขอร้องจากคุณหมอแล้วกันซึ่งขอร้องอย่างไรซึ่งเราก็เห็นตามสื่อนะครับว่ากลุ่มพุคกากรกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ต้องทำงานหนักเป็นอย่างมากซึ่งในแต่ละวันนะครับเขาต้องทํางานทั้งกลางวันกลางคืนคทํางานในชุดที่ไม่ปกติคือต้องใส่ชุด PPE ซึ่งหากเป็นเรานะครับเข้าไปใส่ชุดนี้ทั้งวันคงทําไม่ได้ พวกเขานะครับยอมทั้งใส่ชุดแบบนี้บางคนนะครับต้องยอมจากบ้านนะครับมาอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อไม่อยากกลับบ้านไปแล้วนําเชื้อโรคกลับไปติดคนในครอบครัวเขาต้องห่างกันห่างครอบครัวแต่เรานะครับรักษาหายแล้วก็กลับไปครอบครัวกลุ่มบุคลากรเหล่านี้นะครับก็ยังไม่ได้กลับเลยบางคนนะครับเรานะครับก็ต้องเห็นใจกับบุคลากรกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นตามสื่อหรือว่าตามโลกโซเชียลนะครับว่ามีการติดเชื้อจากวงปาร์ตี้มีการติดเชื้อจากการกินเหล้าอย่างนี้นะครับซึ่งผมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ําไปซ้ำมาแล้วก็คนในสังคมนะครับก็โทษกันว่าคนนี้ติดเชื้อมาแล้วมาแพร่กับคนนี้ไม่อยากให้โทษกันไปโทษกันมาเพราะผมเชื่อว่าทุกคนนะครับคงไม่มีใครอยากติดกับการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในครั้งนี้แต่ ไม่อยากติดแล้วเราจะทําอย่างไรเราก็ต้องทําปฏิบัติตามคําแนะนําปฏิบัติตามคาสั่งของทางภาครัฐของทางเจ้าหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์เรานะครับต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งช่วยเหลืออย่างไรเราต้องเริ่มจากตัวเองซึ่งเรานะครับเริ่มต้นจากตัวเองก็คือไม่ทําให้เป็นภาระของบุคลากรกลุ่มนี้มากขึ้นออกบ้านต้องมันล้างมือบิดหน้ากากหน้หมงด เข้าไปในสถานที่ที่มีคนเยอะหรือว่างดปาร์ตี้ในช่วงนี้ก่อนจนสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะครับเรามาใช้ชีวิตปกติแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าในตอนนี้จะอยู่กับเรานาน,านขนาดไหนแต่เรานะครับต้องอยู่กับมันให้ได้ปฏิบัติตามคําสั่งของทางภาครัฐนะครับซึ่งอยากให้ทุกคนนะครับช่วยเหลือนะตระหนักแล้วก็ฟังคําเตือนของทาง บุคลากรกลุ่มนี้ด้วยนะครับซึ่งหากทุกคนไม่ช่วยเหลือกันนะครับก็เหมือนกับที่ทางบุคลากรกลุ่มนี้หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ออกมาเตือนว่าเราติดเยอะๆเราจะหาหมอที่ไหนมารักษาเราเราจะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไหนมาดูแลเราเราจะหาสถานที่แห่งไหนมารองรับเรานะครับซึ่งอยากให้ทุกคนช่วยกันผมได้ทําคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ หนักแล้วก็อยากส่งต่อให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าเห็นใจกับบุคลาก,กรกลุ่มนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับเรื่องราวที่ผมนํามาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของความรู้สึกความหม่วงใหญ่ของทางบุคลากรทางการแพทย์ให้ทุกคนรับรู้และก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ สหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมตาลุชาแนลนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ